สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel maymeklp นะคะสำหรับวันนี้เมย์มารีวิวนวนิยาย ชื่อเรื่องว่า 12%นะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีคนขอให้เมย์รีวิวค่ะ แล้วเมย์ก็จะบอกอีกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการเอาไปทำเป็นซีรีส์ด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าลุ้นรัก 12% กำลังแบบ on air อยู่เลย เนื้อเรื่องนะคะก็จะมี spoil นิดนึงนะทุกคน เมย์ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนที่เมย์อ่านแล้วเหมือนเปิด intro เรื่องมาคือรู้สึกถึงความแบบเศร้ามาแต่ไกลเลยเรื่องนี้รู้สึกมีความแบบดราม่าและยิ่งพออ่านแบบเนี่ยคำโปรยด้านหลังเมย์ยิ่งรู้สึกแบบโอ๊ยเรื่องนี้ฉันต้องเสียน้ำตาแน่ๆเลยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดูแบบว่าดูเศร้าอ่ะในตัวละครของเค้กกับซีอิ๋วเนี่ยเขาเป็นเพื่อนบ้านกันโตมาด้วยกันเอาง่ายๆคือรู้จักกันมาตั้งแต่เกิด แต่สังคมภายนอกและนิสัยของสองคนนี้คือต่างกันมากเค้กเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดู friendly อัธยาศัยดีมีแต่คนเข้ามาเอาง่ายๆว่าเหมือนเป็น feel popular ในขณะที่ซีอิ๋วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครชอบที่เงียบๆอะทุกคนแล้วเวลาเหมือนมีใครจะเข้ามาทำความรู้จักกับซีอิ๊วอะซีอิ๊วก็คือเหมือนจะมีอาการวิตกกังวลอะเอาง่ายๆว่าเหมือนเป็น feel คนเก็บตัวไม่อยากสุงสิงกับใครทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเนี่ยยากมากๆแต่ต่อให้ทั้งสองคนนี้จะนิสัยต่างกันยังไงอะแต่พอเหมือนเขาได้อยู่ด้วยกันสองคนมันจะเหมือนมีโลกอีกใบหนึ่งอะที่พวกเขาเข้าใจกันและกันนะทุกคนเหมือนต่างคนต่างเป็น safe zone ให้กันและกันอะเวลามีใครเห็นสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วแสดงความสนิทการกระทำของเขาที่แสดงออกมาด้วยความเคยชินอะมันก็จะมองแบบเป็น feel แบบแปลกๆว่าแบบ นี่คือการกระทำที่เพื่อนสนิทอะเขาทำให้กันจริงๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าเพื่อนสนิทอะความสัมพันธ์บางอย่างมันก็จะแบบว่าไม่มีใช่ไหมการกระทำบางอย่างเนี้ยแต่ทีเนี้ยสองคนนี้เหมือนแบบความห่วงใยความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเยอะมากเหมือนเยอะกว่าเพื่อนสนิทคนอื่นๆหรือคู่อื่นๆเขาทำให้กันนะทุกคนพอทั้งสองโตขึ้นเนี่ยโลกส่วนตัวมันก็จะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมล่ะทุกคนเค้กเนี่ยเหมือนแบบโดนดึงออกมาค่อยๆถอยห่างออกมาจากซีอิ๊วซึ่งตอนเมย์อ่านฉากพวกนี้เมย์รู้สึกแบบสงสารซีอิ๊วมากคือคำโปรยด้านหลังก็เห็นความดราม่ามาแต่ไกลแล้วพอยิ่งอ่านฉากพวกนี้เมย์ยิ่งรู้สึกแบบสงสารซีอิ๊วว่าแอบมีน้ำตาซึมแบบโอ๊ยทำไมเป็นแบบนี้นะรู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนซีอิ๊วกำลังโดนแย่ง safe zone ไปอ่ะทุกคนคือเค้กเป็น safe zone ของซีอิ๊วแล้วตอนนี้ safe zone ของเขาอ่ะกำลังค่อยๆถอยห่างจากเขาไปอ่ะมันเป็นอะไรที่ดูแล้วแบบเจ็บปวดมากนะทุกคนแบบเมย์เศร้ามากกับฉากเนี้ยแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องต่อจากเนี้ยจะเป็นยังไงเนี่ยต้องลองไปอ่านในเรื่องนี้แล้วนะ เมย์ต้องบอกเลยว่านิยายเรื่องนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก คือเมย์อ่านแล้วไม่สามารถวางหนังสือลงได้เลย เพราะว่านักเขียนเขียนดีมาก เขียนแล้วทำให้เมย์รู้สึกถึงตัวละครอะความรู้สึกของตัวละครอะทุกคน เพราะว่ามันอินมากน้ำตาไหลอะทุกคน เขียนแล้วทำให้เรารู้สึกถึงตัวละครว่าแบบเขารู้สึกยังไง เป็นความคิดยังไงในตัวละครนั้นๆน่ะ นักเขียนเก่งมากๆ นอกจากนี้นะทุกคนเมย์ยังชอบเหมือนเป็นคำโปรยของแต่ละบทอะเหมือนประมาณว่ามันจะมีเลขบทแล้วก็จะเหมือนมี feel คล้ายๆคำคมอะเขียนตรงก่อนที่จะขึ้นหน้าเนื้อหา แต่ละอันนะคืออ่านแล้วก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบว่าโอ๊ยดราม่าแน่ๆเลยตอนนี้จะดราม่าไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยสนุกมากนะเรื่องนี้แนะนำให้คนไปอ่านเลย อย่างที่บอกนะคะ เรื่องนี้ถ้าใครดูตอนต้นเนี่ยก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการไปทำเป็นซีรีส์นะ ชื่อเรื่องว่าลุ้นรัก 12% เมย์ยังไม่ได้ดูซีรีส์เพราะอยากให้มันถึงตอนจบก่อนแล้วค่อยดูทีเดียวไม่อยากให้ค้างคาแต่สิ่งหนึ่งที่เมย์ต้องเตรียมเนี่ยคือเตรียมเช็ดชู่แน่ๆแบบเตรียมเยอะๆเลยเพราะขนาดอ่านนิยายอ่ะยังเสียน้ำตาขนาดนี้แล้วถ้าดูซีรีส์เนี่ยมันจะขนาดไหนล่ะคะทุกคนค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนวนิยาย 12% หวังว่าทุกคนจะชอบนะ เป็นนิยายที่ดีแล้วก็สนุกมากๆ เมย์ต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้เมย์รีวิวเรื่องไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย